นอตัน c ค n เด e จากเกม i d i t y V นั้นกลายมาเป็นเซเลซ่าจากเกมเซเลซ่าแอนด์เดอะลอสดมอนและในอิสวิดาการมาเป็น The Lost d e m o n